นี่นะครับ ครับสวัสดีครับผมโหน่งโชว์วันนี้ก็จะมาทำ ฉู่ฉี่ปลากดว่าเป็นอะไรไม่รู้แฮ่ ไม่แห้งแล้วแห่ดิ วันนี้ก็พาทีมงานมาเล่นน้ำ ที่บ่ออยู่ไหนอ่ะอยู่ที่สวนอยู่ไหนไม่รู้ นี่เป็นปลากดนะครับปลากดเนี่ยเป็นปลากดนี่จะเป็นปลากดเหลืองนะครับ เนี่ยแต่ก่อนเขาเหลืองอันนี้ไม่เหลืองแล้วนะครับซีดไปแล้ว เดี๋ยวจะบั้งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำเขาอะทั้งตัวเลย ถ้าไม่บั้งเดี๋ยวจะสุกยากบั้งก่อน แบบนี้ ฉู่ฉี่สูตรบ้านๆไม่ใส่กะทินะครับก็จะมีแค่ น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับแค่นี้เองน้ำตาลนั่นแหละผงปรุงรสใบมะกรูดฉีกปกติเขาจะมีพริกแดงด้วยหั่นลงไปแต่วันนี้ไม่มีก็คือไม่มีไง นี่นะครับแล้วก็จะตั้งกระทะนี่ริมทะเล มองเป็นทะเลแล้วกันนะ เด็กๆก็เล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลิน กระทะร้อนแล้วก็จะใส่น้ำมันลงไป น้ำพริกแกงเผ็ด ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ น้ำปลาเนี่ยก็จะใส่ไปตอนผัดนี่เลยนะครับตอนผัดนี่แหละจะได้หอมๆนะ ใส่น้ำปลาลงไปเลย นี่นะครับหอมจนตากล้องก็ยังให้ช่งให้ชิวเลยนะครับเนี่ย กลิ่นนี่ดีมากเลยนะครับอันนี้เอาดอนะครับก็ลมจะพัดไปทุกที่ทุกทางนะครับมันไม่มีครับเหนือลมใต้ลมนะครับเพราะว่าไม่รู้ลมพัดไปทุกที่ทุกทางแล้วก็จะผัดเนี่ยครับให้หอมเลย หอมดีแล้วนะครับก็จะ เพิ่มด้วย บะหลั่นดีนะครับบะหลั่นดีใส่ลงไป
ใส่เยอะไหมพี่
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
แล้วถ้าใส่เยอะพี่
เปลือ ตอนนี้หอมดีแล้วก็จะเติมน้ำเปล่า น้ำตาล ผงปรุงรส ปรุงรสกันตอนนี้เลยนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวใส่ปลาลงไปเดี๋ยวจะคนยาก ก็เลยเอาตรงนี้เลยดีกว่า รสชาตินี้ก็ต้อง ปรุงให้แบบ ยังไม่ต้องเข้มข้นมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรอให้น้ำแห้งแล้วก็น้ำงวดมันถึงจะเข้มข้นต่ออีกทีนึงตอนนี้ก็ชิมก่อน
ยังไงพี่
เอ๊ะต้องใส่ต้องเติมปลาหลันดีนะ
เติมในกระทะใช่ไหมพี่
เติมไข่ข้นนี่แหละ น้ำเดือดแล้วก็ค่อยๆใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไปแล้วก็ ไม่ต้องคนเลยนะครับ ฉู่ฉี่ก็จะแบบประมาณคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับเนี่ย แบบนี้แหละ เดี๋ยวสุกแล้วเราค่อยกลับหน้า ด้านล่างสุกดีแล้วก็กลับหน้านะครับ กลับยังไงวะ โดนตะกล้องอีกอุ๊ย อุ๊ยเอ้ยอะไรไม่ใช่พี่หนุ่มนะอุ้งอุ๊ย แหมอันนี้นะครับใช้ช้อนกลับหน้า เฮ้ยไม่ได้ปะ อึ๊บ โอเค นี่ครับเนื้อเขาไม่เละเลยนะครับปลากดเนี่ยเนื้อแน่นเนื้อแน่นเนี่ยยังเด้งอยู่เลยเนี่ยยังไม่กอมกลับอยู่เลยโอ้โหแกจะพลิกไปพลิกมาอะไรนักหนาเนี่ย อ่ะฝั่งนี้ได้เอาตัวนี้ก่อน นี่โอเค ตัวนี้ เฮ้ยไอ้กระทะมาผิดป่าวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ โอเค ได้แล้วได้แล้วปลาเนื้อแน่นนะครับผมแล้วก็ กระทะเนี่ยมันงอนไง ไม่เข้ารูปอ่ะ อ่ะ นี่จะพยายามก่อนโอเค ได้แล้วได้แล้ว ทีนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกนะครับใส่ลงไปเลยไปน้ำก็หอม ใส่ไปที่น้ำนี่โอเค
เอาขึ้นมาด้วยสองอันนั่นแหละเอาไว้นั้นนะ
ตอนนี้ปลาก็สุกดีแล้วนะครับมา จัดใส่จาน นี่นะครับ แบบนี้ น้ำเนี่ย ก็เทดิเทเลย นี่ ฉู่ฉี่ปลากด พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ฉู่ฉี่ปลากดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ง่ายๆบ้านๆไม่ยุ่งยากฉู่ฉี่ก็เหมือนกับนี่นะครับแกงแบบแห้งๆนะครับ นี่ปลากดเขาจะเนื้อแน่นมาก บ้านๆก็คือไม่มีกะทินะครับบางที่ก็ มีกะทิ แล้วก็เป็น อะไรเนี่ย ใบมะกรูดซอย อันนี้ก็ ต้องสถานที่ฉุกเฉิน เนี่ยได้แค่นี้แหละอร่อยแล้ว อร่อยมาก อร่อยไม่อร่อยดูรอกินเนี่ยคนรอกินเนี่ย